สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม ปราสาทตาเมือนทม ตาควายตาเมือนโต๊ด เดี๋ยววันนี้ผมมีอะไรจะให้ทุกคนดู เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับผลงาน นี่ครับผลงานมันดูนะครับ ดูผลงานมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ผลงานมันครับ นี่ครับผลงานมันครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ผลงานมัน นี่ครับ ผลงานมันครับ นั่นครับ ผลงานมันนั่น นี่ผลงานมันครับ นี่ดูวิ่นนะครับเขาเรียกวิ่นนะครับ ทางคนใต้เขาเรียกแกนมันไอแกนมันนี่เขาเรียกวิ่นนะครับ ดูเกดูวิ่นมันนะครับ นะครับ อันนี้ไม่มีวิ่นนะครับ อันนี้ไม่มีวิ่นนี่วิ่นนะครับ ดูผลงานมันนะครับ อันนี้กล้วยเล็บมือครับ ดูผลงานมันนะครับ นี่ครับผลงานมันครับ ดูนะครับ ดูมันทำครับ นี่ดูมันทำครับ นี่กล้วยเล็บมือครับ นั่นดูวิ่นนะครับ ดูแกนมันนะครับ ดูผลงานมันครับ มึงเห็นไหมฮะมึงนั่นแหละ นี่ มึงดูนี่ ผลงานมึงใช่ไหม นี่ มึงเหลวหลาใช่ไหม มามีใครไหม มึงอันแหละ นี่มึงดู นี่มึงดู มึงใช่ไหม มามีใครไหม มึงนั่นแหละ นี่นะครับผลงาน คนทำสวนต้องมีอะไรบ้างครับ มีเกือกบูท ผ้ายางนะครับ นี่ครับผ้ายาง สองผืน นี่กระสอบนะครับ เอาไว้ใส่ ใส่ของใส่อะไร อันนี้ของดีจากในสวนนะครับ อันนี้ของดีจากในสวน หวายแดงนะครับ หวายแดง เอาไว้ ใช้ทำ วิชาก็ได้ ใช้ทำของก็ได้ นี่นะครับ หวายแดง เอาไว้เสก เอาไว้ตีคนผีเข้า เอาไว้ตีพูดผีปีศาจก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้เป็นของดีจากในป่าหวายแดง มีเป็นกอนะครับ มีอยู่ น่าจะหลายกออยู่นะครับ แต่ที่เจออยู่ก็ประมาณสองสามกอ หวายแดงนะครับ นี่ครับ สีมันจะแดงนะครับ มันไม่เหมือนหวายธรรมดานะครับ นี่ครับ เอาครับ วันนี้ พามาชมความอุบาทของมันนะครับ มึงดูครับนี่ครับ ความอุบาทของมันนะครับ เวลาตัดกล้วยเราอย่าตัด ตัดแบบนี้นะครับ เวลาตัดกล้วยเราอย่าตัดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่ามันจะขึ้นรา หรือว่ามันจะเน่าง่าย เวลาตัดกล้วยให้เราตัดแบบนี้ ให้มีวิ่นหรือมีแกนของมันติดมาด้วยนะครับ นี่ขนาดมีวิ่นมีแกนติดมานะครับ ไออุบาทมันยังทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ชาติอุบาทแรงนะครับ คนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เริ่มหอมแล้วครับ เอาครับ วันนี้ก็มาโชว์ความอุบาทของคนนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันโซแค่ไหนนะครับ นี่ดีนะครับ ไม่ได้เอาไปส่งขายเขานะครับ ตัดเก็บไว้นะครับ กล้วยนี้เป็นกล้วยที่มันล้มนะครับ ไอ้นี่มันล้มนะครับ ไม่ได้เอาไม้ค้ำไอ้เนี่ยกล้วยหอมนี่ล้มนะครับ แต่ว่ากล้วยกล้วยเล็บมือนี่มันยังแก่ไม่ดีทีนะครับ แต่ว่ามันเป็นของ สาธารณะก็เลยตัดมานะครับ กล้วยหอมนี่ล้มครับ เอาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ พี่น้องชาวสวน ครีเอเตอร์นะครับ ครีเอเตอร์สายสายชาวสวนนะครับ สวัสดีครับ